ฮุเล่ เติม ปั๊มคอนกรีต กดหัวปั๊ม เรียบร้อย เติมผนังสระว่ายน้ำ มานำสนิมออกกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ เราทำได้ เราทำได้ ก่อนอื่นเรามาประกอบกัน รถบรรทุก อย่าล้มเลิก เติม รถบรรทุก กดหัวปั๊ม รักษาฝีมือไว้ วางกระเบื้อง ตอนนี้ต้องล้างให้สะอาด รถบรรทุก คุณทำได้ดีมากจริงๆ มาประกอบกันเถอะ รถเครน คุณทำได้ดีมากจริงๆ เติม รถเครน กดหัวปั๊ม อย่าล้มเลิก ทำกรอบให้ซุ้ม มากำจัดสนิมของเครื่องกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ เตรียมพร้อม เราทำได้ เราต้องรวบรวมรถดำ รักษาฝีมือไว้ ก่อนอื่นต้องเติมก่อน รถดำ กดหัวปั๊ม สู้ต่อไป เตรียมสนามหลังบ้าน มาล้างกันเถอะ รถดำ เราทำได้ มาประกอบกันเถอะ ถังแบบยก เตรียมพร้อม เติม ถังแบบยก กดหัวปั๊ม เรียบร้อย เตรียมซุ้ม มานำสนิมออกกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ ยอดเยี่ยมไปเลย ฮุเล่ เราต้องรวบรวมรถบรรทุก